อ้าวคุณต๊อดเช้ามาคุณนั่งเล่นเกมกับเจ้าอ้วนเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมอะนะจะให้เจ้าอ้วนอะสอนเล่นเกมครับ
No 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 no
โอ้โห เจ้าอ้วน ดาบก็เฟี้ยว ปืนก็ฟ้าว
ธรรมดาตอดนำไปใช้นะ
อืม
นี่ดูความคมของผม เจอหน้าปั๊บสอยปุ๊บ
โอ้ยจะสอยเขาตัวเองโดนสอยก่อน
คือแบบว่าเขามามุมข้างนะทุกคนนะ นี่
เมื่อกี้นะเห็นจานโดนยิงร่วงเลยอะ
อืม อย่ามาดูถูกกันเมื่อกี้เล่นขำๆนะ
เริ่ม
โอ้อาจารย์อ้วน เมื่อกี้นะยิง double kill เลยอะสองที สอนพี่ต๊อดหน่อยดิ
อืม ไม่สอนหรอกรำคาญ
คุณหวงวิชาเหรอฮะคุณเตียนฮะ
ผมก็เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วให้ผมมาสอนอีก
แต่ผมไปหาอาจารย์ผมได้ คิดว่าผมง้อคุณเหรอ อาจารย์ผมก็มีเก่งด้วย
มาร์ชเมลโล่ธรรมดาผมไม่กินต้องไปแช่ช่อง freeze ให้มันแข็งตัว นี่คือสูตรของอาจารย์ชายนะ ไม่มีคนเคยทำหรอกผมอะที่นี่ทีแรกนะ
แล้วคุณกินแบบปกติไม่ได้เหรอชาย
ไม่ผมต้องกินแบบพิสดารหน่อยนะแช่เย็น
จานครับจาน
มีอะไรมีอะไร
เจ้าอ้วนนะ ไม่สอนผมเล่นเกมครับ
เกมอะไรว่ามาเดี๋ยวสอนเอง
อุ้ย เกมนี้เลยครับผม
อืมเกมนี้โอ้ยเจ้าอ้วนอ่ะมันฝีมือไม่ถึงครึ่งของอาจารย์หรอกนะ
จริงเหรอครับ งั้นสอนผมเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยว ผมนะจะสอนเล่นบาสเอง เนี่ยนะพี่ต๊อดหัดเล่นบาสมา แล้วก็มีชื่อด้วยนะ
ชื่ออะไร
ไมเคิลจอตอด
โอ้ยเขามีแต่มาขึ้นจอแดน
อืม
เมาไปมาถ้าเจอหน้าก็ซัดให้ป๋งเลย
โอเค
เริ่ม
เป็นไงผมยิงแม่นไหม
ดีดีแต่ยิงพวกเดียวกันนะ
อ้าว ก็อาจารย์บอกว่าเจอใครก็ให้ยิงเลย ผมก็ยิงเลย
อ่าผมลืมบอกไปตัวสีฟ้านะยิงอ่ะ
อ้าวคุณต๊อดยิงพวกเดียวกันเหรอ
ผมก็ไม่รู้นะอาจารย์ไม่บอกให้ละเอียดนะ
จำไว้นะปุกกี้ เราต้องมีความหลากหลายในการเล่น เราจะได้เก่งหลาย ๆ เกม เข้าใจปะ เข้าใจว่าต้องเล่นหลาย ๆ เกม
เข้าใจว่าแกมาแสลนห้องฉันเนี่ย
เออแล้วทุกวันนี้มีเพื่อนเหรอ ถ้าฉันไม่มานี่แกเหงาเลยนะเนี่ย
จ้า ขอบคุณจ้า
คุณโลขนมที่สั่งได้แล้ว อ้าวปุกกี้ไม่เล่นเกมเหรอ
เจ้าของห้องเขานั่งเล่นเกมอยู่
เดี๋ยวคุณเป็นเจ้าของห้องไม่ใช่เหรอ
ถ้าฉันเป็นเจ้าของห้องนะป่านนี้ได้นั่งเล่นแล้ว
แกไม่มีสิทธิ์เพราะแกมันคือคนไม่มีสิทธิ์
อ่ะรับไป
เออรู้หน้าที่
แลกกับเกมเหรอฮะคุณปุ๊กกี้
ใช่ค่ะต้องหลอกให้เอาขนมไปก่อนแล้วเราจะได้เล่นเกม ไปแกออกไปแกก็ไม่มีสิทธิ์ในห้องฉันเหมือนกัน หยุดแล้ว
เริ่ม
ถ้าแบ่งฉันสักอันน่ะจะไม่ว่าอะไรเลยนี่บอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์แกก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันหน่อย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 
แต่คุณให้ขนมเขาไปเองนะสองอันนะ
แต่เราได้เล่นคอมนะคะนี่คือสิทธิ์ของห้องเรา แกใส่หน้าไม่ใช่แค่หน้านะหัวและตัวออกไปด้วย
แรงนะแรง
ไป หน่อยแน่ไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรเลยเดี๋ยวนี้
อ่านเกมแล้วว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกนูก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ
นูบนูบนูบคืออะไร
พวกมือใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เหมือนเจ้าอ้วนเลยไม่สอนแถมยังมาด่าอีก
เจ้าอ้วนอะปากเหม็น
อืมจริง
ใช่คุณกินขนมเลยไหม
เอ้ยคุณยังกล้ามาอีกเหรอ
อ้าวกูมาทุกวัน
เริ่ม
อ้าวเด็กอ่อนอยู่ตรงนี้เหรอหัดเล่นเกมเหรอจ๊ะ
อ้าวคุณว่าลูกศิษย์ผมเหรอ
ๆเนี่ยอาจารย์เจ้าอ้วนอ่ะมันชอบว่าผมแบบเนี้ย
อาจารย์ปกป้องลูกศิษย์หน่อยสิ
อ้าวก็เขาเพิ่งมือใหม่จริงๆนะอย่างที่เจ้าอ้วนพูดแหละ
นี่ นี่นี่นี่
ยิงพวกตัวเองอีก เอาไม่ใช่ขนมมัสเมลโล่กับขนมฮอทดอก
แบบธรรมดาใช่ไหม
ก็แบบธรรมดา
โอ้ยของผมมีกินอยู่แล้ว
กินไม่ชายยำโลก็ซื้อไปแล้วนะ
เดี๋ยวผมถามเด๋านุงไซเพื่อนรักก่อนดีกว่านะกินไหมมัดเมลโล่ธรรมดาฮะ ไม่กินไม่กินกัดคอดีกว่า อ้ายเอ้ยกัดมาดิ
อ้าว ทำไมไปกัดตัวเองล่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวใส่ เริ่ม ทำไมคุณไม่กัดผมไม่รู้ไม่รู้ อุ้ย
จานจานคุยกับใครอ่ะ
เดี๋ยวใส่
บ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
คุยกับไดโนเสาร์
เดี๋ยวใส่กับเจ้าอ้วนเลย อุ้ย
คุณไม่รู้เหรอเจ้าเนี่ยเพื่อนผมนะ
คดีพลิก เพื่อนเขาอะ
โอ้ย
ปุกกี้มันไล่ฉันฉันก็เลยต้องมาห้องเพื่อนฉันอีกคนหนึ่ง
มาไหม
อ้าว แหมเพื่อนต้อนรับเป็นอย่างนี้เหรอ
เขาถามก็ถูกแล้วว่ามาทำไม
อ้าว เพื่อนต้อนรับกันอย่างนี้เลยเหรอคะ ใช่กินปะฉันแบ่งอันหนึ่งมาเลือกเอาเลย
ไม่กินไม่กินอยากกินแบบแช่เย็น
โหแล้วใครเขาจะเอาไปแช่เย็นถามจริง
กัดคอนะ อุ้ย นายจะกินแบบแช่เย็นเหรอ ใช่ อุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนกันนะมีให้กินนะใจเย็น เริ่ม
ก็ฉันบอกว่ากินนิ่มๆก็ได้
เอาเพื่อนผมบอกอยากกินเย็นๆน่ะ
มานี่ตอนเล่นไม่เป็นเลย
โอ้ยจานจวนมันแย่งผมเล่นเนี่ย
เฮ้ยเจ้าว่าเมาดิคนเขากำลังคุยกันอยู่ ตอดมานี่ปล่อยที่เด็กกาเกียนเล่นไป
มีอะไรอาจารย์
ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์
มีอะไรใช่
เอ้ยใจเย็นเพื่อนเด๋า
เซอร์ไพรส์ก็มา
แต่ผมไม่บอกนะดูในคลิปเอาเองครับ เริ่ม
ใช่ใช่ไหมสิ
อยากกินเลยเหรอ
เออดิ
เออได้ได้ได้ เดี๋ยวผมขอแกะพลาสติกที่แช่ไว้ก่อนนะ
โอ้จานขนาดนั้นเลยเหรอสุดยอดยอด
เฮ้ยเด๋าอย่าเพิ่งหิวดิหลบไปก่อน ใส่ไปดิใส่ไปดิพอ
โอ้โห มาเป็นกล่องไซส์ใหญ่เลย
ครับเบิ่มเบิ่ม เฮ้ยผักข้างหัวขมำเลยเหรอ เฮ้ยผักข้างหัวขมำเลยเหรอ ก็นายหิวอ่ะเออตอสจะจับมันนะเดี๋ยวมันกัด
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเออ
เอาทำไมไม่กัดตอส
เขาตั้งโปรแกรมไว้กับคุณหรือเปล่าชาย
เห็นเปล่าตอสไอ้น้ำมันอยู่เลย
โอ้จริงอ่ะอาจารย์
ของอร่อยอร่อยที่แช่เย็นไว้ เจ้านี่หิวก่อนตลอด เฮ้ยหิวแล้วชายหิวแล้ว อ่ะเวลาหิวนายเสียงเข้มเหรอ เออเด
เนี่ยของหนูอ่ะ นิ่มจัดเลย
เฮ้ยอย่าไปโดนพี่ดาวเดี๋ยวมันเลอะ เก่งจริงกินหมดเลยดิวะ
อ้าวนี่ว่าหนูไม่เล่งเหรอได้
พี่เด๋านี่ก็สายท้าทายนะคะ เป็นไงเขาทำได้ด้วย
เออของแท้ของแท้
อืมอย่ามาหาว่าหนูไม่แน่
เริ่ม บอกว่าอย่ามาใกล้ๆ
ทำไมยะ
เดี๋ยวผมเสียทรง
โอ้โหมีผมด้วยเหรอ
โอ้จานดาวมัวแต่คุยมัวแต่แพร่มนั่นแหละเดี๋ยวมันก็หายเย็นหายแข็งหมดอ่ะ
ใจเย็นดิตอส น้องตอสอย่าไปชิมเลย
ครับผม
โอ้ยใจเย็นดิตอส
มันก็เย็นเย็นหนึบดึบๆนะอร่อยดี
แต่ของหนูมันนิ่มๆอุ่นๆเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
หมดห่อแล้วมั้ง
ไม่มังหรอกหมดแล้วจ้า
อ้าว
อร่อย
เจ้าเนี่ยยิ่งกว่ามด
ทำไมอาจารย์
มีน้ำตาที่ไหนไปตรงนั้นน่ะ
อืมผมยอมรับ ไหนลองอีกสองเส้นสิลำไส้รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรลงมานะ
เหรอ
เมื่อกี้คุณยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ผมได้กลิ่นแปลกๆนะผมเลยลงมา
ส่วนพี่ต๊อดห่อที่สองแล้วนะคะ
มันอร่อย
อ้าวนึกว่าจะกินทั้งกำ
อ้าวกินทั้งกำผมก็ยัดได้หมดนะบางทีนะ
ไหนขอลองดูสิเย็นเย็นหนึบๆจริงเปล่า เอ่อพี่เด๋าหนูขอสักซองไปอวดปุกกี้ได้ไหมคะ
เอาไปเลยสอง
โอ้
เฮ้ยพี่ดาวสองเลยเหรอเออใช่ชายอย่างงกนะ ชวนป้อนใส่ปากพี่หน่อยดิ
ได้ครับพี่
นี่มันคืออันที่แข็งที่สุดเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
อืม
ขอจับหน่อย
ว้ายเด็กขี้อิจฉา
ถ้าฉันไม่จับแล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เอาให้จับอย่างเดียวนะ แกอยากกินอ่ะ
เอ้าก็ถ้าฉันไม่ลองชิมจะรู้ได้ยังไงว่ามันแข็งอ่ะ
เออว่ะงั้นก็ลองกินดู
อ้าวคุณบุ๊กกี้ห่อเดียวไม่อิ่มเหรอฮะ
อืมเดี๋ยวเราเสียดายค่ะกลัวมันไม่แข็ง
เฮ้ยถ้าใครอยากรู้ว่าปุกกี้กินไปกี่ห่ออย่าลืมไปดูคลิปเต็มๆกันด้วยนะคะ
แล้วก็กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ